หนีฝ่าแดนน้ำแข็งได้เงินมาทั้งหมดอยู่ที่ 7,980 เรียบร้อย Galactic Game ครับได้มา 13,560 สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามสำคัญสุดเลยคอมเมนต์ให้ด้วยครับผมกราบเลยครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับ Galactic Game และหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเรียกว่า 2 เกมในใจเลย favorite ในใจลุงเลยก็ก่อนเล่นเกมครับบอกก่อนนะครับว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติด turn นั่นหมายความว่าสามารถฝากเข้าถอนออก 1 บาททำได้ตามสะดวกเลยครับอยากเล่นเกมใต้คลิปทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนไปแล้วมาสนุกไปด้วยกันครับ พิเศษสำหรับทุกคนที่ดูถึงตรงนี้ครับผมคุณจะได้รับ2สิทธิพิเศษ 1 เข้ากลุ่มกิจกรรมในนั้นแจกของรางวัลมากมาย 2 สูตรสล็อตครับผมย้ำสูตรสล็อตใต้คลิป มีลิงก์อยู่ครับทักไปครับรับไปเลยครับฟรีๆทั้ง2อย่างมา
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
มาเล่นเกมกันโอ้โห ลุงเริ่มคล่องละ พูดทุกวัน <laughs> บอกเลยไม่ธรรมดา วันนี้ก็ได้แต่เกมขอหน่อยนะ ไม่ใช่โชว์เกลือนะ ขอโชว์หน่อยนะ เมื่อกี้การติดเกมสวยนะมา5แถวเลย แต่ว่าก็แค่นั้น คุณต้องทำได้มากกว่านั้น <laughs> นายต่างชาติก็เงี้ยคุณต้องทำได้มากกว่านั้น มึงก็ทำเองสิครับ <laughs> มาทำเองก็บ่น <laughs> งงใจมาก คุณต้องทำได้พอทำได้ปุ๊บ บ่นงงใจ เอาเรียบร้อยครับผมหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเข้าโบนัสไปก่อนแล้ว ไม่เสียใจเลย เอ้าใจหายเลย อย่าบอกนะ ไม่ได้หมุนครับแจ๋วปะล่ะเข้าโบนัสครับแต่หมุนแล้วไม่ติดเลยสุดยอดอ่ะนี่แหละ เกมนี้ favorite จริงในใจผมเลยแบบนี้ต้องแบบนี้ ต้องกวนส้นแบบนี้ แจ๋วจริงแจ๋วจริง ผมหมดแรงแล้วนะ ถ้าไม่เข้าโบนัสนะ เอ้า เรียบร้อยครับผมคาแรคติกเกมเข้าสู่โบนัสแล้ว คุณดูนะหมีปลาแดนน้ำแข็งคุณดู คุณจะพ่ายแพ้ ให้กับ กาแล็กซี่อันยิ่งใหญ่ ดูกาแล็กซี่อันยิ่งอ้าวกาแล็กซี่อันยิ่งอ้าว จบ <laughs> ไม่ตา สองเกมนี้ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ยแล้วก็ชอบเล่นด้วยนะ ไม่รู้ยังไง เอาเรียบร้อยครับผมหมีประแดนน้ำแข็งเข้าสู่โบนัสเรียกว่าเป็นการหยามหน้ากันสุดๆตอนนี้โอ้โหเจ๋วจริง ได้หมุนไหมได้หมุนไหมทุกคนไม่ได้หมุนอีกแล้ว ทุกคนเอาหมุนที่หนึ่ง หมุนที่หนึ่งถึง120โอ้ขำว่าขำน้ำตาไหลแล้วอ่ะคือน้ำโอ้ย1,600นี่โอเค พอไม่หมุนก็ได้ไม่เป็นไรพอละ พอละรอบนี้พอละ ได้มา 3,200 อ่ะอิ่มแล้ว แมวแล้วเลิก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 พอแล้ว หมีไฟแดงน้ำแข็งหยุดการกระทำของคุณเดี๋ยวนี้จัดนาวพอฉันไม่อยากได้เงินมากไปกว่านี้แล้วหยุดเถอะ ฉันขอร้องฉันรู้สึกมันมากเกินไปฉันไม่รู้สึกดีกับการที่ได้เงินจากคุณเยอะขนาดนี้พออย่าให้ฉันขอร้องโอ้โห การติดเกมได้มา 1,200 และเอาไม่เข้าโบนัส นึกว่าจะเข้าถวย การติดเกมยังไม่เข้าโบนัสเลยนะครับ ทุกคนครับยังไม่เข้าเลยนะครับ เอาละสิ เป็นยังไงอ้าว มีประเด็นน้ำแข็งผมว่าจบละ หัวใจหายไป2ดวงละ ปึ๊บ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 คูณ4เรียบร้อยครับผม มีประเด็นน้ำแข็งได้เงินมาทั้งหมดอยู่ที่ 7,980 สวยครับปรบมือ อีก19ครั้ง เดี๋ยวผมจะหมุนอีก50ครั้งนะครับเพราะว่าเวลามันเหลือ นอกจากว่ามีประเด็นน้ำแข็งเข้าโบนัสอีกรอบหนึ่งผมจะไม่หมุน เอ้ยอยากเล่นปะล่ะแบบเนี้ยใต้คลิปทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนมันนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ ตึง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  เฮ้ย ตึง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  อีกไหม เอ้ย นึกว่าจะเงียบไปแล้ว นานขนาดนี้ อีกสักหน่อยนะ โอ้ย โบนัสมา โบนัสมา ครั้งสุดท้ายโบนัสมา ไปอีก50 ครั้ง ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึงโอ้โหเอ้า ไม่ได้เมื่อกี้ ผมนึกว่าได้แล้วนึกว่ามีแถว2ไงเมื่อกี้แถว2ไม่เข้า เอ้ย โอ้โห การที่ติดเกมครับ มันต้องมีอะไรแหละ มีอะไรในใจปะคุยกันได้นะไอ้จริงคุยได้ถูกเรื่อง ปรึกษาได้เว้ย คือโบนัสไม่เข้าไม่เท่าไหร่ไม่เอาอะไรเลย มันไม่ใช่นะ เฮ้ยแปลกว่ะ เรียบร้อยเข้าโบนัสแล้วครับทุกคน แถมได้ฐานนี้ด้วย 1,660 เฮ้ยวินไป 1,440 อ้าวบวก80มายังบวกอยู่ ยังบวกอยู่ยังบวกอยู่ อ้าว respin 2หัวใจเก็บไว้ โอ้โห ได้คูณ3สวยครับ จัดไป อ้าวจบเลยกู ตอนนี้คูณ5แล้วครับทุกคนโอ้โหเก็บ respin ได้ 1,600 ตอนนี้ 1,600 5,000 โอ้โห อิ่มน้ำสำราญแล้วตอนนี้ respin ครับ เอายังอยู่ โอเค โอ้โหเก็บ respin ได้อีกแถมตอนนี้คูณ7แล้ว big win ไปเลยได้เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ทุกคน เฮ้ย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 เยอะมาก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 ทุกคนเอ้ยผมตกใจอยู่แป๊บนึงทุกคน ไม่ประกาศ super mega win เดี๋ยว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 นี่มันเท่าไหร่เนี่ย ผมตามไม่ทันเลยครับพี่บอลอย 6,720โหบวกของเก่าอีก 5,000 กว่าหมื่นกว่าแต่รอบเดียวคือสบายเลย ดีใจครับที่ตัดสินใจ หมุนต่อ เอ้าเข้าเหมือนกันครับเข้าเหมือนกันเลยในส่วนของหมีพระดานน้ำแข็งเข้าโบนัสเหมือนกันเอาแล้ว มาเข้าโบนัสคู่เลย เอ้ารีโบนัสรีหมดละรีสปินหมดละ เรียบร้อย Galactic Gem ครับได้มา 13,564 ก็โอเคแหละ และหมีพระแดนน้ำแข็งก็ได้เหมือนกันครับ 1,340 ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่ต้องรีบออกมาก็ได้ Galactic Gem เขายังอยู่ยาวเลย รีบกันจังเลย คุณก็เก็บตังค์ไปก่อนก็ได้ โอ้ โอเคเลยวันนี้ครับวันนี้ทำดีครับวันนี้ทำดีและยอดดีครับสวย โอ้โหอย่าบอกนะยังไม่เข้าโบนัสขาดอีกหนึ่งอัน เอาไม่เข้า ตึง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  เรียกว่าดีครับเรียกว่าดีตอนนี้หมีพระดานน้ำแข็งจบลงไปแล้วเหลือ22 ครั้งครับสำหรับการเล่นติดเกมมาดูครับเขาจะเก็บเงินได้มากกว่าเดิมไหม โอ้โหไม่เข้าโบนัสแน่เลยทรงนี้ ว่าแล้ว เสียดาย พอเหลือหนึ่งก้อนทีไรนะ แม่งไม่เข้าโบนัสตลอดเลยเซ็งว่ะ อีก18 ครั้งนะครับ รอบนี้ถือว่า2เกมนี้ทำได้ดีนะครับแต่ถ้าเทียบกับเงินที่เอาเข้ามา Galactic Gem ได้เงินมากกว่านะครับก็ดีใจด้วยครับดีใจด้วย รอบนี้คุณทำได้ ผ่านค่ะ โอเค เดี๋ยวต้องเอาเงินออกแล้วเพราะมันเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวให้มันเหลือ10,000เดียวเท่าเดิมเกมหน้าเจอกันครับ สำหรับวันนี้น่าจะจบลงไปแล้วล่ะคิดว่าไม่น่าจะติดแล้วก็ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวลุงจะพาไปเล่นเกมอีกมากมายเลยโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม 13 ET ยาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากเล่นเกมนะครับใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนไปเลยถามเขาถามมาจากไหนบอกไปเลยมาจาก 13 ET ยาครับลุงขออยากให้ลองเล่นดูทักไปเดี๋ยวเขาจัดให้โอเคแค่นี้ครับผมวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ